วันนี้เรามาทำเมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลากันค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราได้หมูสามชั้นมานะคะ เราก็มาล้างทำความสะอาดอย่างดีนะคะ เราจะหมักด้วยน้ำปลาแล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วใส่น้ำตาลทรายไปหน่อยนึงนะคะ คั้นทุกอย่างให้เข้ากันอย่างดีนะคะ ใช้เวลาคั้นให้ทุกอย่างละลายเข้ากันกับเนื้อหมูนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งหมูเอาไว้ประมาณ สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงได้เลยนะคะ จะใส่ตู้เย็นหรือไม่ใส่ตู้เย็นก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะมาลงมือทอดกันค่ะพี่น้อง ตอนแรกป้าว่าจะทำสองชิ้นนะคะ แล้วก็เลยทำสามชิ้นเลยนะคะ ก็ถ้าเราทอดเสร็จแล้วเราสามารถเก็บใส่ช่องฟรีซไว้ทำเมนูอื่นๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราหมูกรอบหรืออ่าคะน้าหมูกรอบอะไรต่างๆนะคะ ก็คั้นเข้ากันแบบนี้นะคะ ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดี แล้วก็ทิ้งไว้ค่ะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ หนึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ เราก็จะมาโรยแป้งกรอบกันค่ะพี่น้อง โรยไปสองรอบถึงสามรอบนะคะ เอาให้เนื้อหมูแบบเนียนเลยนะคะ แบบไม่ไม่มีน้ำเลยนะคะ ไม่มีความเหนียวคือลื่นเลยค่ะพี่น้อง แล้วเราก็จะทอดกันนะคะ ใส่เกลือลงไปในน้ำมันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอาหมูเราลงไปได้เลยค่ะพี่น้อง ก่อนที่จะเอาหมูลงไปทอดเราก็เทสน้ำมันว่าร้อนไหมโดยการหย่อนแป้งลงไปก็ได้นะคะ พี่น้อง ถ้าหย่อนแป้งลงไปแล้วแป้งลอยฟูขึ้นมาทันทีก็คือทอดได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เราก็จะทอดหมูไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนจะแรงนะคะ แล้วก็คอยดูปรับไฟเรื่อยๆนะคะ ก็ให้อยู่ที่ไฟกลางนะคะ เพราะประเดี๋ยวจะไหม้ก่อนสุกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เราก็จะใช้เวลาทอดไปทั้งหมดประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ยี่สิบห้า นาทีหรือครึ่งชั่วโมงค่ะ ทอดแบบใจเย็นนิดนึงนะคะพี่น้อง แต่เราจะได้กินของอร่อยค่ะพี่น้อง พอเสร็จแล้วนะคะ เราเอามากินกับน้ำจิ้มอ่าแจ่วนะพี่น้อง แบบแซ่บค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นบีบมะนาวนะคะ อร่อยมากใส่น้ำมะขามเปียกนะคะทำแจ่ว อันนี้ก็เป็นเมนูที่เรียกว่าเบรกแตกค่ะพี่น้อง กินแล้วหยุดไม่ได้นะคะ ค่ะ เราก็รีดน้ำมันออกแล้วมันก็จะกรอบมากๆเลยนะคะ เนื้อหมูของเราก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มในค่ะพี่น้อง ค่ะ เราก็ทอดมาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ พี่น้องป้อมก็เอาสีประมาณนี้นะคะ ก็กรอบนอกนุ่มในค่ะ แต่จริงๆยังไปต่อได้อีกนะคะ สามารถกรอบได้กว่านี้อีกค่ะ แต่ป้อมก็จะเก็บไว้นะคะ แล้วเอามาสับๆๆแล้วก็ไปกินกับน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็จะแบ่งเอาไว้เก็บไว้เป็นผัดกะเพราหรือว่าผัดคะน้าหมูกรอบได้นะคะ เวลาที่เราจะเอามาผัดในมื้อต่อไปเราสามารถมาสะดุ้งในน้ำมัน แล้วก็ผัดต่อไปได้นะคะ ก็จะมีความกรอบเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือเผื่อเอาไว้เมนูหน้าน้ำค่ะพี่น้อง นะคะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้อมด้วยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆค่ะพี่น้อง ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะสำหรับคนที่ชอบสามชั้นนะคะ เรียกว่า หยุดไม่ได้เลยค่ะพี่น้องเวลากินกับน้ำจิ้มแจ่วข้าวเหนียวนะคะ จัดว่าเลิศมากค่ะ อร่อยเลิศในสามโลกค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปแล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วพริกป่น อร่อยเลิศค่ะ